สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเสนอมหาเถรสมาคมให้วัดทุกวัดทั้งในและต่างประเทศจัดสวดมนต์ข้ามปีฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม โครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยจัดแถลงข่าวเปิดตัวโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์สดจันทสโรปีที่สองถวายเป็นพุทธบูชาพระอาจารย์โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายจัดพิธีปฐมนิเทศเปิดสอนศีลธรรมนักเรียนโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสจัดทอดผ้าป่าสามัคคีและถวายกองทุนสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์ ด้านวัดพุทธมิลานประเทศอิตาลีจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีและถวายคิลานะเภสัช ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ ติดตามข่าวที่น่าสนใจกับ DMC News วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ด้วยค่ะ
วันนี้คุณปาริชาแซ่เฮ่และดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงของพระพุทธศาสนามาให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้ติดตามรับชมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มกันที่ข่าวงานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นในเช้าวันเสาร์วันพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ เพราะว่าจะมีการสืบสานอริยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งทำมากว่า สองพันหกร้อย ปีแล้ว นั่นก็คือการตักบาตรค่ะ
ใช่ละค่ะ ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ มีพิธีตักบาตรพระพร้อมกันถึงสองแห่งค่ะ โดยแห่งแรกค่ะ เป็นพิธีตักบาตรพระ สองพันหกร้อย รูปนะคะ จัดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ พิธีกรรมนะคะ จะจัดขึ้นที่ถนนราเมศวร ตั้งแต่แยกโคกมะตูมถึงแยกสนามบินค่ะ ส่วนอีกแห่งหนึ่งเป็นพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันห้าร้อย รูปนะคะ จัดขึ้นที่ภาคใต้จังหวัดระนองค่ะ ที่ถนนหน้าเทศบาลเมืองระนอง ทั้งสองแห่งก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งงานบุญสำคัญนะคะของลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวผู้เป็นครูของลูกศิษย์ทั่วโลกนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ธันวาคม ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย นั่นก็คืองานฉลองอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบสอง ปี พระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะได้รับความเมตตาจากพระเถรานุเถระนำโดยพระเดชพระคุณพระพรหมเวที เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เจ้าคณะภาคแปดและกรรมการมหาเถรสมาคม ท่านเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สามร้อยรูปจากทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ มาร่วมงานในครั้งนี้ ก็ขอเรียนเชิญลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ มาแสดงความกตัญญูกตเวทีบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญไหนๆนะคะ เราก็ต้องเป็นหนึ่งเป็นส่วนในงานบุญนั้นๆค่ะ
ค่ะเอาละค่ะมาถึงข่าวที่น่าสนใจในวันนี้กันบ้างค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะ เสนอให้มหาเถรสมาคม จัดสวดมนต์ข้ามปีค่ะ เพื่อฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม ซึ่งเสนอให้วัดทุกวัดในประเทศและต่างประเทศทำกิจกรรมนี้ค่ะ ในการประชุมมหาเถรสมาคมที่ผ่านมาเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้เสนอว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ พระศาสนา พระมหากษัตริย์ วัดสระเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร ได้กำหนดจัดโครงการสวดมนต์ข้ามปีทำความดีส่งท้ายปีเก่า เนื่องในโอกาสฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโดยให้วัดทุกวัดในราชอาณาจักร วัดไทยในต่างประเทศ วัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมตามมติมหาเถรสมาคม เพื่อถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวไทย และพุทธศาสนิกชนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ โดยมีกรอบแนวทางการจัดกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง การเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา และแผ่เมตตา สอง การสมาทานศีล แสดงพระธรรมเทศนา ปาฐกถาธรรมสาม การทำบุญตักบาตรเนื่องในวันปีใหม่ สี่ การอบรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ห้า กิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมให้ประชาชนทำความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาค่ะ
และโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยได้เปิดตัวจัดแถลงข่าว โครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์สดจันทสโลปีที่สอง เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ ณ หอประชุมพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยกรุงเทพมหานคร คณะสงฆ์ร่วมกับคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ องค์กรทางพระพุทธศาสนา ได้จัดแถลงข่าวเปิดตัวโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ สดจันทสโรปีที่สอง ถวายเป็นพุทธบูชา สืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ ฟื้นฟูจิตใจ สร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน โดยมีนายสมเกียรติสรลำ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายสันตศักดิ์จรูญงามพิเชษฐ์ ประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร นายกนกแสนประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก พร้อมด้วยพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ประชาสัมพันธ์โครงการเดินธุดงค์ธรรมชัย ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ โดยพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสประชาสัมพันธ์โครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยได้กล่าวว่า จากโครงการบวชพระแสนรูปเข้าพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากจากพระธรรมทายาทที่ต้องการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ปรารถนาที่จะบวชต่อเป็นจำนวนหลายพันรูป เพื่อฝึกฝนอบรมตนเองและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ซึ่งทางคณะกรรมการจัดงานเห็นว่าเพื่อให้พระธรรมทายาทเหล่านั้นได้ฝึกฝนตนเองตามพระวินัยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงจัดให้มีการเดินธุดงค์ธรรมชัย ตามรอยเส้นทางการสร้างบารมีของพระมหาเถระผู้เป็นต้นแบบในทางธรรม นั่นคือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จึงถือเป็นโอกาสอันดีที่พุทธบริษัทสี่จะได้บำเพ็ญบุญกุศลทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาต้อนรับพระธุดงค์ เป็นสามัคคีงานบุญ สร้างสิริมงคลแก่ชีวิตรวมถึงประเทศชาติ เพื่อต้อนรับศักราชใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเส้นทางการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ได้เดินผ่านเส้นทาง เจ็ด จังหวัด ได้แก่ จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และกรุงเทพมหานคร โดยจะจัดระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวม ยี่สิบหก วัน ระยะทางมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร
สำหรับโครงการธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ปีที่สองซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จัดขึ้นเพื่อเป็น กิจกรรม ในการฟื้นฟูจิตใจให้กับ คนไทยทั้งแผ่นดินโดยเฉพาะ หกเจ็ด จังหวัดที่พระธุดงค์ท่านได้เดินได้เดินผ่านพระท่านเดินผ่านไปณที่ใดเนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ยออกมาต้อนรับ นำกลีบดาวรวยเนี่ยออกมาต้อนรับแล้วก็โปรยเนี่ยหนึ่งก็เป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย เรียกว่าเป็นปฏิสันถานคารวะตาเป็นการแสดงความเคารพในการต้อนรับปฏิสันถานคณะสงฆ์กว่า หนึ่งพัน รูปแล้วญาติโยมก็ได้บุญกุศลด้วยแม้ท่านเดินไปเนี่ยท่านปฏิบัติธรรมแต่ว่าไม่ได้กล่าวเทศแต่ก็เป็นการแสดงธรรมให้กับญาติโยมว่าผู้ที่ ฝึกตัวอยู่ในความสงบของธรรมะเนี่ยยังมีอยู่ผู้ศรัทธาในพระรัตนตรัยยังมีอยู่เนี่ยญาติโยมเห็นแล้วก็จะมีความเลื่อมใสศรัทธาเกิดกำลังใจในการทำนุบำรุงพระศาสนา
ก็คือเรื่องของประเทศไทยของเราเป็นศาสนาพุทธโลกนะครับเพราะฉะนั้น ในการมีกรรมการศาสนาศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ทนุบำรุงนะครับเรา ทางคณะกรรมการ ได้มี ตั้งพรบการบำรุงพระพุทธศาสนานี่ก็คือเข้าข่ายส่วนหนึ่งที่ จะบำรุงพระพุทธศาสนาโดยการให้การสนับสนุนพระธุดงค์ที่ เดินธุดงค์กัน จาก ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนั้น ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับซึ่งขณะนี้พระสงฆ์องค์เจ้าก็ค่อยๆหายออกไปนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ทำให้ชาวพุทธของเราจะได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวแล้วก็เป็นที่บูชาแล้วก็มาถึงมาให้เราทำบุญตักบาตรหรือแม้กระทั่ง เรื่องของการโปรยข้าวตอกดอกไม้อย่างเงี้ยเพื่อที่อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีชาวพุทธให้ดียิ่งซึ่งจะได้ ศาสนาพุทธจะได้ยืนยาวตลอดไปครับ
ทางองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนี้ก็ได้มีบทบาทในการประสานงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ในการสนับสนุน การ เดินธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ครั้งที่สองนี้ อย่างเต็มที่ครับในช่วง ยี่สิบหก วันนี้นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ไม่เฉพาะ ข่าวที่เผยแพร่ไปทั่วโลกทั้งทาง ซี เอ็น เอ็น แม้แต่ World Guinness Book Record นะครับซึ่งทำสถิติไว้ว่าเป็นการเดินธุดงค์บนกีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตร แต่ปีนี้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ว่า ภาพที่ออกไปทำให้ องค์กรพุทธต่างๆทั่วโลกนะครับเกิดแรงบันดาลใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะประเทศที่มีองค์กรพุทธชาวพุทธเป็นชนส่วนน้อยนะครับก็มีแรงบันดาลใจในการทำงานเผยแผ่พุทธศาสนานั่นหมายความว่าสันติสุขก็จะเกิดขึ้นในโลก
คณะพระอาจารย์โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีปฐมนิเทศเปิดสอนศีลธรรมให้แก่นักเรียนโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีค่ะ โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายได้จัดปฐมนิเทศเปิดการเรียนการสอนศีลธรรมและเปิดการสอนวันแรกณอาคารสองโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายโดยพระมหาสมเกียรติวรยโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์สำหรับบรรยากาศภายในงานท่านประธานสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยผู้แทนนักเรียนถวายธูปเทียนแพดอกไม้แด่คณะสงฆ์ผู้แทนโรงเรียนโดยพระอาจารย์พระมหาจำเนียรธรรมวโรหัวหน้าแผนกธรรมอ่านคำกล่าวรายงานจากนั้นเป็นพิธีมอบตัวเป็นศิษย์พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะรับศีลห้าและรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ส่วนหนึ่งท่านกล่าวว่าการมาเรียนธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านับว่าเป็นการยอมรับนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดและบุคคลใดที่มีสรณะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปลอดภัยในทุกที่ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าการรับฟังคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลักการง่ายๆเบื้องต้นคือการรับศีลห้าข้อนำไปปฏิบัติให้ครบทุกข้อจะมีอานิสงส์ให้เราเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อเป็นทางมาแห่งความสุขและความเจริญ สำหรับการเปิดสอนศีลธรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักคือการปลูกฝังศรัทธาและศีลธรรมต่อเยาวชนและสามารถนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทางโรงเรียนจะจัดให้มีการสอนศีลธรรมแก่เยาวชนทุกวันพุธตั้งแต่วันพุธที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไปและมีการประเมินผลการเรียนโดยส่งชื่อเข้าร่วมสอบธรรมศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกด้วยค่ะ
คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เตรียมออกกฎหมายเพิ่มอีกสามฉบับเพื่อควบคุมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ นายแพทย์ประดิษฐ์สินธวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวภายหลังเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าที่ประชุมได้พิจารณาและมีมติเห็นชอบการออกกฎหมายอีกสามฉบับคือประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีออกตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้แก่ หนึ่ง กำหนดพื้นที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนทางสาธารณะตามกฎหมายจราจรทางบก เช่น ช่องทางจราจรบนถนน ไหล่ทาง บาทวิถี หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกเวลาที่กำหนด คือเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสี่ นาฬิกา และตั้งแต่ สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา ยกเว้นการขายในอาคารท่าอากาศยานนานาชาติ และสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ออกแทนประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ สองห้าสาม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบห้า ที่กำลังจะยกเลิกการใช้ และตามกฎหมายฉบับใหม่นี้ จะเพิ่มโทษผู้กระทำผิดทั้งที่มีและไม่มีใบอนุญาตหนักขึ้น จากเดิมปรับเพียง ห้าร้อย บาท เพิ่มเป็นโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และฉบับที่สาม ห้ามขายหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสวนสาธารณะที่จัดไว้เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งอยู่ในความดูแลของราชการขยายผลถึงรัฐวิสาหกิจและองค์กรอื่นในกำกับภาครัฐด้วย ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้จะนำเสนอร่างกฎหมาย สาม ฉบับ ต่อคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เพื่อพิจารณาต่อไปโดยเร็วที่สุด และหากได้รับเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติแล้ว ก็สามารถนำเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อลงนามประกาศในราชกิจจานุเบกษา และจะมีผลบังคับใช้ได้ทันที
ค่ะและข่าวในช่วงนี้นะคะเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศกันขึ้นค่ะโดยวันนี้มีสองประเทศในทวีปยุโรปค่ะคือที่วัดพุทธมิลานประเทศอิตาลีและวัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายปารีสจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าพระอาจารย์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและได้กล่าวคำอาราธนาศีลพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานซึ่งผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรน้อยสถาพรและกัลยาณมิตรมาลีเสกสรร จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมการตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรพัฒน์กัลยาณมิตรน้อยสถาพรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นพระอาจารย์ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาถึงความสำคัญของการสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์ก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ด้านวัดพุทธมิลานประเทศอิตาลีจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีภายในงานเริ่มด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าพระอาจารย์แจ้งข่าวงานบุญเดือนธันวาคมจากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรอารีโตวารีเอรีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานมีกัลยาณมิตรปิยราชนีทีคาวงเป็นประธานนำกล่าวคำถวายกัลยาณมิตรอรุณวันอนุรักษ์นำกล่าวคำถวายเครื่องกันหนาวส่วนพิธีถวายกิลานะเภสัชมีกัลยาณมิตรพรนิภาสุขภูลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมและได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระอาจารย์ ภาคบ่ายพระอาจารย์มอบต้นดาวรวยให้สาธุชนผู้มีบุญนำกลับไปปลูกที่บ้าน เพื่อจะนำไปร่วมโปรยบนเส้นทางธุดงค์ธรรมชัยที่ประเทศไทยในต้นปีหน้า และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมในครั้งนี้ ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนในงานบุญครั้งนี้
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับนักสร้างบารมีที่ต่างแดนนะคะทั้งที่ประเทศอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะแม้จะอยู่ห่างไกลนะคะแต่จิตใจไม่เคยห่างไกลการสร้างบุญแล้วก็ยังรักพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ
ค่ะทุกท่านก็ถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบในการสืบสานงานของพระพุทธศาสนาแล้วก็ไม่ใช่เพียงบุคคลที่มองเห็นด้วยความดีใจแล้วก็ปลื้มใจในการสร้างบุญเท่านั้นแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญทุกๆบุญด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของ DMC News แล้วล่ะค่ะคุณปาริชาติแซ่เฮและดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ